ตะลึงโรงเรียนผนึกมารจอมเวทมหามารเอ้ยพอไอ้เหี้ยกูโรงเรียนสลับหมดแล้ว
สวัสดีครับผมโกโจซาโตรุตอนนี้เราผมจะมาแนะนำโรงเรียนมหาเวทผนึกมารสาขาประเทศไทย อยากจะบอกเลยว่านิ้วสุคุนะนี่อร่อยจริงๆ เราจะมาดูกันนะครับว่าสาขาประเทศไทยนั้นมีอะไรมั่งนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องลัทธิผนึกมารเฮ้ยไม่ใช่ลัทธิอนุตตรธรรมนะสาขาย่อยของ ของอะไรโรงเรียนผนึกโรงเรียนเวทผนึกมารเออ
โรงเรียนเวทผนึกมารใช่ไหมเกิดขึ้นที่อุบล
เออ เออเขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไง
ใช่ป่ะ โรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีก่อนอื่นเนี่ยเรามารู้จักไอ้ลัทธิอนุตตรธรรมเนี่ยกันคร่าวๆก่อน
เพื่อเป็นการปูเนื้อเรื่องให้เข้าใจมากขึ้น
อ่า อ่าใช่ลัทธินี้นะได้คิดค้นกันครั้งแรกอยู่ที่ประเทศจีนแต่เอ่ออยู่ไม่ได้ครับถูกกวาดล้างแล้วเขาก็ได้อพยพหนีมาอยู่ที่ไต้หวัน
อ่า จีน ทำไมอ่ะ เออทำไมทำไมเขาถึงถูกกวาดล้างอ่ะลุงพอจะรู้ไหม
พอดีตอนนั้นเขาเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมพอดีด้วย อ่ะ
อืม
ปีหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดไงเสร็จแล้วก็มาเริ่มค่อยๆคืบคลานตั้งรากฐานอยู่ที่ไต้หวัน
อ๋อ อืม
เข้าไปทางการเมืองแล้วก็ใช้ช่องว่างของทุกศาสนา
อืมอืม
ใช่ไหมในการหาสมาชิกปีหนึ่งเก้าสี่หกก็ได้เริ่มสยายปีกอยู่ที่ไต้หวันแบบมากขึ้นมากขึ้นจนปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
ใช่ ครับผม
ได้รับการรับรองจากรัฐบาลให้เป็นเออเป็นลัทธิอันดับสามเลยนะของประเทศเลยเพราะอะไรรู้ไหม
เฮ้ย เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันมีเงื่อนไขทางการเมืองเนี่ยพวกลัทธิเนี่ยสามารถที่จะรวมคนพวกเป็นชาวบ้านที่แบบไร้ที่พึ่งเพราะช่วงนั้นน่ะไต้หวันเนี่ยกำลังก่อร่างสร้างตัวพอไร้ที่พึ่งเนี่ยตรงนี้ก็คือจุดเชื่อมโยงจิตวิญญาณของเขาพอดีเลย
อืมอืม พอดีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
มาได้ทันเวลาพอดีเลยใช่ไหม
อ่าใช่เขาก็เลยก่อร่างสร้างตัวที่นู่นแล้วก็แผ่ขยายมาในประเทศไทยเนี่ยตอนช่วงปีสี่สิบ
โอเคมันก็จะอ่าเออเขาเรียกว่าอะไรพูดประมาณนี้ได้ว่าลัทธิต่างๆเนี่ยนะที่เกิดขึ้นเนี่ย นอกจากว่าจะเป็นแหล่งที่พึ่งทางใจได้แล้วจะเป็นแหล่งที่แบบขับเคลื่อนชุมชนหรือบริบทของเมืองที่แบบว่าคนหลายๆคนมาอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่
พอมันขับเคลื่อนไปปุ๊บแล้วก็รัฐบาลเห็นสอดคล้องกันว่าเออมันโอเคเข้าดังแก๊ปเลยเหมือนเป็นทางการเมืองก็ด้วย
ก็คือเงื่อนไขทางการเมืองเพราะว่ามีสมาชิกก็ให้สมาชิกนั้นมาเลือกพรรคการเมืองนี้ไง
อ๋อโอเคโอเค
นี่แหละคือเงื่อนไขของเขาแล้วเขาก็เอาพวกลัทธิเต๋าขงจื้อศาสนาพุทธทุกศาสนาเนี่ยเอามารวมกัน
ลัทธิอนุตตรธรรมใช่ไหม
ใช่
อืม
เคล็ดลับของเขาก็คือ
เคล็ดลับที่ไม่รับโอเค
อ่าเขาจะมีตั๋วช้างใครที่เข้ามาอยู่ในลัทธิของเขาเนี่ยสามารถที่จะขึ้นสวรรค์ได้
อืม โดยใช้แค่คำพูดนี้ใช่ไหม
เออไม่ว่าจะทำผิดอะไรมา
โอเคเอาเอาคำพูดนี้เลยไหมจะได้พูดเลย
เดี๋ยวก่อนก็ได้เพราะเดี๋ยวมันจะไปอยู่ในโรงเรียนอีกทีนึง
เอา อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
ใช่ป่ะ อ่ะตรงนี้นะแล้วในประเทศไทยอ่ะพอเข้ามานะก็ไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจเท่าไหร่
อืม
จนต้องมาอาศัยช่วงจังหวะที่แบบเผลอๆแบบนี้แหละเข้าไปตามโรงเรียนต่างๆเขาเข้าไปมาหลายโรงเรียนแล้วนะ
อืม
แต่ว่ายังไม่อุกอาจเหมือนโรงเรียนนี้อ่าได้เข้ามาในเมืองไทยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะ
ครับ
โรงเรียนต่างๆอ่ะก็แผ่มๆเข้าไปแล้วแต่ว่าไม่ใช่ตอนนั้นไม่กล้าอุกอาจขนาดนี้
ค่อยๆใช่ไหม อืม
ก็ไม่ค่อยได้รับการตอบรับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาเนี่ยไปเชิดชูเนี่ยพระแม่องค์ธรรมเป็นศาสดาของลัทธินี้เลย
พอ เดี๋ยวพระแม่ทรงธรรมไหมพระแม่ทรงธรรมไหมหรือองค์ธรรม
องค์ธรรม
องค์ธรรมเหรออ๋อ
ชื่อของเขาคือพระแม่องค์ธรรม
พอดีพอไปทำการบ้านมานิดนึงนะลุงไป
อ่า
search มาเขาใช้คำว่าพระแม่ทรงธรรมก็เลยอาจจะแล้วแต่บริบทที่เรียกกันหรือเปล่า
คือแล้วแต่เรียกเลยแบบเนี้ย
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
แล้วก็เปรียบตัวเองว่าเป็นอนันตจักรวาลเป็นผู้ก่อก่อเกิดกำเนิดของทุกศาสนาไปขนาดนั้นก็เลยไม่มีใครสนใจสักเท่าไหร่
อันนั้น อ๋อมันดูล้ำไปใช่ไหม
อ่าแล้วตอนหลังก็เพิ่มมาอีกเป็นพระศรีอริยะเมตไตรหรือว่าพระศรีอานเรียกว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์สุดท้าย
อืม พระศรีอาน
เออไกลไปไกลมาเนี่ยเป็นกำเนิดทุกศาสนาเนี่ยคล้ายๆอะไรที่ไหนรู้ไหม
ใคร
พระบิดาไง นั่นแหละ
แจ่วบองอะไรไหม ผมรู้สึกหิว
นะแล้วก็จนมาเป็นข่าวที่อุบล
โอเค
นะข่าวที่อุบลนี่ที่เด็กนักเรียนเขาแบบงงๆใช่ไหมล่ะถ่ายรูปออกไปส่งลงไปในทวิตเตอร์
เออถ่ายถ่ายคลิปเขาบอกว่ามีห้ามห้ามห้ามถ่ายคลิปห้ามถ่ายอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ไหม เออเป็น เขาห้ามไงพอมาเริ่มพิธีปุ๊บเนี่ยคนมาเปิดพิธีคือใครรู้ป่ะ
ใครครับ
ผอ.โรงเรียน
อ้างมาไม่รู้อ่ะ
เปิดเสร็จ <laughs> เปิดเสร็จกลับบ้านเดี๋ยวจะอธิบายไขปริศนาคำพูดของเขาอีกทีหนึ่งอ่ะพอเปิดเสร็จปุ๊บเปิดพิธีเสร็จปุ๊บกลับบ้านเด็กนักเรียนก็มานั่งปุ๊บทำไมเด็กถึงมากันเยอะรู้ไหมตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกอะนะก็คิดว่ามันต้องเป็นกิจกรรมอะไรที่แบบว่าหลายๆคนจัดแล้วก็แบบสมัครใจมา
ไอ ไอกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาเด็กอะนั่งหลับอันนี้คือความจริง
เออ
นะคือความจริงแต่ทำไมคราวนี้ต้องมาเยอะเพราะว่าเอาคะแนนมาเกี่ยวข้องใครไม่มาถูกหักห้าคะแนน
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ก็ได้ไม่ได้เขาก็ทำแล้ว
อ่า
อ่าสุดท้ายเด็กก็มารวมตัวกันเขาก็ทำพิธีกรรมอะไรค่อยค่อยๆแปลกไปเรื่อยๆจนถึงว่าให้เขียนชื่อ
ให้เขียนชื่อตัวเองหรือเขียนชื่อคนในครอบครัวตัวเองหนึ่งคนไหม
เออ เออโอ้ใช่แล้วก็คนที่รักอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็เอาไปเผาแล้วบอกว่าให้พูดคำว่าไอเนี้ยเดี๋ยวแอดมินเอาสิริใส่ให้เลยแล้วกัน
อ่ะโอเค
อ่ะ
หูไท่ป๋อหมีเล่อ
เออ
อีกทีอีกทีอีกที
ไออีกทีอีกที
หูไท่ป๋อหมีเล่อ
โอ้โหคำนี้แหละเขาบอกว่าใครพูดถ้าไม่เชื่อถือเขาเนี่ยจะตกนรกกูก็ไม่กล้าพูด
ใช่ <laughs> ใช่เขาบอกว่าต้องพูดในพิธีเท่านั้นไง
เออ
แต่คำเนี้ยเราก็ได้ยินมาเพราะเขาหาความรู้อื่นๆไงเขาพิมพ์ไงลุงเขาไม่ได้พูด
เออแล้ว <laughs> เรื่องความเชื่ออะไรแปลกๆมีตั๋วขึ้น
ตัวช้าง
สวรรค์เอ่อมีตั๋วช้างขึ้นสวรรค์อะไรแบบเนี้ยนะแล้วเคยทำอะไรมาก็จะล้างให้หมดเด็กก็เลยไม่ไหวแล้ว
มันงงๆนะ
เออเด็กก็เลยเริ่มส่งข้อมูลอะไรไปพอสุดท้ายแล้วเนี่ยพิธีกรรมนี้ก็ต้องยกเลิกไป
เออ อืม
อ่าเสร็จแล้วทางนักข่าวเนี่ยช่องอมรินทร์เขาได้โทรไปสัมภาษณ์ผอ.ผอ.บอกว่าพอดีเนี่ยเรื่องนี้นะไม่ไม่รู้เรื่องเลยว่ามันจะเป็นขนาดนี้ถ้าเป็นขนาดนี้นะเขาอะไรที่ทำให้เด็กไม่สบายใจผู้ปกครองไม่สบายใจเขาจะไม่ทำอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เลยถามของที่มาของไอ้
แล้วทีนี้มันได้ไง
อ่าที่มาของไอ้วิชาเนี่ยเข้ามาได้ยังไง
อืม
ใช่ป่ะอ้างมาเกี่ยวกับพุทธศาสนา
อืม
ให้มาฟังธรรม
ใช่ครับ
เออคราวนี้เขาบอกว่ามีทางครูของโรงเรียนเนี่ยบอกว่าเคยมีการอบรมแบบนี้เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ยี่สิบปีคือแบบนี้แบบเหมือนแบบนี้เลยยี่สิบปี
ใช่แล้วได้ผลดีอ่ะคำพูดคำนี้มันมีอะไรบอกอยู่ในนั้นเหมือนกับรู้เรื่องอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ป่ะ ครูคนนั้นก็รู้เรื่องผอ.พอฟังปุ๊บเห็นเห็นเห็นว่าเคยได้ผลดี
เคยได้ผลดี
เออแล้วบอกว่าไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ
ใช่ไหม
อันนี้แหละเขาก็ต้องไปตั้งกรรมการสอบกันอีกกี่ปีก็ไม่รู้
แล้วก็แล้วก็สุดท้ายแล้วก็แบบจบแล้ว
อ่า อันนี้พอมาถึงปุ๊บก็ย้อนอดีตไปอดีตอันดับแรกเลยนะ
อืมย้อนไปไกลไหม
ก็คือ ริวจิตสัมผัส
ทำไมครับผม
เคยพูดถึงเรื่องลัทธิอนุตตรธรรมเนี่ย
อ่าพูดพูดไปว่าไงครับ
มาแล้ว เขาพูด
มาคุกเข่ารับรู้ต่อหน้าพระนะครับ เพื่อให้พระเป็นผู้บอกทางให้เขา เขาจึงบอกว่าไม่อยากให้ไปบอกกันเอง ไม่อยากให้ไปทำกันเอง เพราะ คนรู้ที่ไม่รู้จริง เอาไปพูดมันก็ผิด สอนก็ผิดทำก็ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าสามอย่างเนี่ยนะ ขอให้เป็นคนที่อยากรู้เนี่ยมารับรู้ เหมือนเรามีหน้าที่รับรู้ แต่เราไม่มีหน้าที่ไปบอกไปบอกต่อในสิ่งที่หน้าที่ตรงนี้
วันนี้ในคลิป
มันกึ่งกึ่งเหมือนกับว่าเข้าใจลัทธินี้
อืม
ก็ไม่ได้บอกว่าอันตรายอะไรนะเขาบอกว่าแล้วจะใช้คำว่าลัทธิไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขาไม่มีรูปปั้นไม่มีศาสดาแต่ในความเป็นจริงแล้วที่ข้อมูลจากทางอื่นเนี่ยมีแล้วก็มีหนำซ้ำจะกลายเป็นพระศรีอานกลายเป็นพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายกลายเป็นกำเนิดของทุกศาสนาอันเนี้ยมันเริ่มเลอะเทอะอะไรใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อาจารย์จตุรงค์จงอาสาเนี่ยเป็นนักวิชาการศาสนาก็บอกเหมือนกัน
เป็นลัทธิที่เคลมว่าเป็นบรรพบุรุษของทุกศาสนา ลัทธินี้เป็นลัทธิมาใหม่ที่ลอกคำสอนทุกศาสนาแต่เคลมว่าเป็นพ่อทุกศาสนาลัทธิอย่างนี้ไม่น่ารักเลยครับแล้วก็ก้าวก่ายคำสอนของทุกศาสนาไปทั่วทั้งพุทธคริสต์อิสลามโดยอ้างว่าลัทธินี้เป็นต้นตำรับของทุกศาสนาเป็นพ่อเป็นผู้ให้กำเนิดทุกศาสนาดังนั้นอันตรายนะครับมีการเคลมกันแบบนี้มีการก้าวก่ายศาสนาอื่นแบบนี้แล้วมีการพยายามจะแพร่เป็นลัทธิความเชื่อไปสู่โรงเรียนหรือระบบรัฐอย่างนี้รวมถึงดราม่าในการที่ไปตัดคะแนนเด็กอย่างนี้นี่ละเมิดนะครับถือว่าละเมิดสิทธิของนักเรียนนะฮะครูบาอาจารย์เหล่านี้ต้องทบทวนนะฮะต้องทบทวนตัวเองเพราะว่าต้องลองดูครับว่าผอ.ปล่อยได้ยังไงให้ครูเอารัฐเอาลัทธินอกรีตเหล่านี้นะครับมา
ว่า
อืม
มันแบบนี้ไม่ได้แล้ว แรกๆอ่ะก็จะทำทีเป็นเงียบๆไม่มีอันตรายอะไร
อืม
ใช่ป่ะแต่พอสักพักหนึ่งเกิดคนเชื่อถือกันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็จะกลายเป็นโอ้โหแบบเป็นพระบิดาไปเรียบร้อยเลย
เข้าไปมากขึ้น เหตุเหตุการณ์นี้นะเคยเกิดขึ้นที่ลัทธิอะไรนะชินโตหรือไงนี่แหละที่ของญี่ปุ่น
ไอ้ของ ของญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีของอีกฝรั่งอู้มันเป็นลัทธิที่แบบตอนแรกๆนะคือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่า อ่า ใช่
เหมือนแบบปลอดภัยทุกอย่าง
อืม
และมันก็ค่อยๆเข้าคืบคลานเข้ามาอย่างช้า
มุมมองของเรื่องนี้นะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาญณรงค์บุญหนุนเนี่ย
ๆครับ อ่า
เป็นนักวิชาการภาคปรัชญาของศาสนาและอักษรศาสตร์เขาได้บอกว่านิกายเนี่ยเข้ามาตอนปี สี่สิบ อย่างที่บอกไว้ทีแรกแล้วไง
ครับผม
เออแต่เขากลับมองว่ามันไม่เป็นอันตรายอะไรมันจะคล้ายๆกับลัทธิโยเลของญี่ปุ่น
อืมอืมอืม
เออแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาอุปโลกตัวเองว่าเป็นกำเนิดทุกศาสนาแบบนี้จะว่าไม่อันตรายได้ยังไงใช่ไหมคือมุมมองของนักวิชาการบางทีก็มองในแง่บวกจนเกินไปไง
อ่ะ อืม อืม
ต้องแบบจตุรงค์จงอาสาเลยนะนักวิชาการทางศาสนาคนนี้แบบใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ใช่ไหมไม่มีคำว่าปลอบใจ
ธรรมะไม่มีคำว่าปลอบใจผิดก็คือผิดไง
โอ้โห โอ้โหไปถึงตรงนู้นเลยอ่ะ
อาจารย์แดง
<laughs> ตรงนี้ต้องบอกว่าสิ่งนี้ในสังคมเราเนี่ยลูกๆหลานๆของเราเนี่ยเราจะทำอะไรที่จะช่วยเขาได้ทำยังไงรู้ไหม
อืม ทำยังไงอะ
คืออันดับแรกเลยเนี่ยต้องคอยหมั่นสอบถามเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่ที่ปลอดภัยเหมือนสมัยก่อนแล้วเราจะยกความรับผิดชอบของโรงเรียนเนี่ยอยู่ที่ครูอย่างเดียวไม่ได้อีกต่อไปเพราะว่าหนึ่งไอเนี่ยเอาไปเอาเรื่องศาสนามาสอนแบบมั่วๆเออ
อืม ศาสนาลัทธิ อะไรก็ไม่รู้แปลกๆงง
เออเพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเข้าใจอ่ะ
ๆอืม
ไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะเชื่อไปเลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
บางคนพอเขามีสติเขาไม่เห็นด้วยเขาก็เอออย่างนี้ไม่ไม่ได้นะเขาก็ถ่ายภาพส่งทวิตเตอร์
อืม
เออแล้วถ้าเกิดปิดเรื่องนี้เงียบไปอีกโดยโดยไม่มีความรับผิดชอบจากใครเลยผอ.ก็ไม่รู้ไม่รับผิดชอบครูที่เอาเข้ามาก็ไม่รับผิดชอบแบบนี้เราจะบอกแล้วไงเราจะเอาทุกอย่างทิ้งไว้ที่ครูไม่ได้แล้วต้องคอยสอบถามเรื่อยๆเออ
อืม โลกมันเปลี่ยนไป ดีนะที่ว่าเขาไม่ริบโทรศัพท์กันแล้วนะในโรงเรียนนะหรือว่าก็ยังริบอยู่วะไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาก็ห้ามเด็กก็ยังใช้กันอยู่แถวเด็กโตอ่ะเขาคงจะไม่กล้าห้ามนั่นแหละแต่เด็กเล็กอ่ะก็ยังห้ามอยู่เพราะว่าเด็กบางทีรับผิดชอบไม่ดีทำแตกทำอะไรก็
อ่าใช่ใช่ก็ว่ากันไปอืมอืม
ก็มีเป็นได้ อ่า คราวนี้บอกแล้วเตือนเด็กคอยสอบถามด้วยว่าไปโรงเรียนเป็นยังไงมั่งวิชานั้นวิชานี้เพราะ
คอยดูพฤติกรรมเนอะด้วยว่ามันเปลี่ยนไปจากเดิมไหม
ใช่เพราะบางคนก็อาจจะถูกบูลลี่ในโรงเรียนเพื่อนนักเรียน
อืม อืม
อาจารย์บางคนอาจจะใช้ความคิดส่วนตัวมาสอนเด็กในผิดๆในหลายๆเรื่อง
อ่าคอยหมั่นสังเกตพฤติกรรมคนรอบข้างแล้วกันนะว่า
ใช่
กลับมาแล้วนะเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ผมมองว่าคงไม่ใช่โรงเรียนอย่างเดียวแล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการจัดอบรมคำสอนอย่างเงี้ยใครเห็นชื่อเนี่ยนะก็จะหลงเข้าไปเลยนะเพราะว่าชื่อเขาชื่อว่าอะไรลัทธิเลยนะอนุตตรธรรม
อ๋อ อนุอ่าอนุตตรธรรม
เออ
คือเขาเขาจะมีอย่างนี้คนที่มีความเชื่อและคนที่นับถือเขาจะมองว่าคนที่นับถือพอใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะเขาก็จะให้คนนั้นอ่ะจะเป็นคอยเป็นคนคอยไปเผยแพร่
อืม อืม
พอนึกออกใช่ป่ะ อาจจะมี
Put the right man on the right job เขาดูน่าเชื่อถือส่งเข้าไป
ใช่บุคลิกของคนที่จะมาเผยแพร่เนี่ยจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือเสร็จแล้วพอมีความน่าเชื่อถือเนี่ยจะดูว่าคนนั้นแหละกำลังทุกข์ใจเศร้าใจตรงไหนมีปัญหาตรงไหนก็จะเจาะเข้าไป
อ่า เออ
ก็ได้หลายคนอยู่
อืม
แต่ของเด็กเนี่ยเขากะว่าเด็กเขาคงจะตามเข้าไปง่ายๆแต่เด็กเดี๋ยวนี้ก็ฉลาดไงมีถ่ายรูปลงทวิตเตอร์ก็เลยเกิดกระแสขึ้นมาทันท่วงทีอ่ะวันนี้นะเราก็ได้ชี้แจงแล้วก็ให้ข้อสำคัญคือช่วยกันสอบถามลูกๆหลานๆ
แล้วคุณล่ะเคยเจอลัทธิอะไรที่แบบว่าประมาณนี้หรือเปล่าลองมาพูดคุยกันนะ
มันคล้ายๆกับพวกขายตรงเลยนะลัทธิพวกนี้มีผลประโยชน์บางอย่างแล้วก็ดูว่าเรากำลังทุกข์ใจตรงไหน
อืม
ใช่ป่ะนะยังไงก็ฝากกันมีคอมเมนต์มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไป
กดอะไรก็ได้กดนะไม่เสียตังค์ <laughs> โอเคโอเคแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับพอ
<laughs> นะ